เคยรู้สึกกันไหมครับว่าโลกเรามันหมุนเร็วจนบางทีก็ตามไม่ทันเลย วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่า VUCA กันครับ ซึ่งเป็นคำที่ใช้อธิบายสภาวะโลกที่มันทั้งวุ่นวายแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้แหละค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เราจะมาร่วมกันหาคำตอบค่ะว่า เราจะปรับตัวแล้วก็เติบโตในโลกแบบนี้ไปได้ยังไง ผมว่าหลายคนน่าจะพยักหน้าอยู่แน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ คือมันรู้สึกเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจริง ๆ สิ่งที่วันนี้เราคิดว่ามันใช่ พรุ่งนี้อาจจะกลายเป็นของเก่าไปแล้วก็ได้ ความรู้สึกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แล้วมันก็มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของมันด้วย ใช่แล้วครับ สภาวะที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นี่แหละ ที่เขาเรียกกันว่า VUCA World ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกรอบความคิดที่ช่วยให้เราเข้าใจความเปลี่ยนแปลงที่มันทั้งเร็ว แล้วก็คาดเดาไม่ได้แบบนี้ได้ดีขึ้นครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ VUCA World ก็คือโลกที่ทุกอย่างมันพร้อมจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลย มันทั้งผันผวน ไม่แน่นอน ซับซ้อน แล้วก็คลุมเครือไปหมด จนเราแทบจะคาดการณ์อนาคตไม่ได้เลย นี่แหละครับ คือสนามแข่งขันใหม่ที่พวกเราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันทีละตัวดีกว่าครับ VUCA เนี่ยมันย่อมาจากอะไรบ้าง ตัวแรกเลย V คือ volatility หรือความผันผวนที่มันเกิดขึ้นเร็วมาก U คือ uncertainty คือความไม่แน่นอนที่เราคาดเดาอะไรล่วงหน้าไม่ได้เลย C คือ complexity ความซับซ้อนที่ทุกอย่างมันดันเชื่อมโยงกันไปหมด และสุดท้าย A คือ ambiguity หรือความคลุมเครือที่ทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ยากจริง ๆ ครับ และผลกระทบของโลกแบบ VUCA เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย มันลึกซึ้งกว่าแค่คำว่า disruption ที่เราได้ยินกันบ่อยๆใช่อีก เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อชีวิตแล้วก็การทำงานของเราทุกคนเลยครับ คำพูดนี้มันสะท้อนความจริงที่น่าตกใจเลยนะครับ ว่าความรู้ที่เคยเป็นเหมือนใบเบิกทางสู่อนาคตที่ดีเนี่ย วันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตลาดต้องการอีกต่อไปแล้ว นี่คือผลกระทบที่รุนแรงของ VUCA ต่อเส้นทางอาชีพแบบเดิมๆ ที่เราเคยเชื่อมั่นกันมาครับ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะ ลองนึกถึงตอนที่โควิด-19 ระบาดใหม่ๆ สิครับ นั่นแหละคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของ VUCA เลย มันมาแบบฉับพลัน คาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ มีความซับซ้อน แล้วก็สร้างความไม่แน่นอนไปทั่วทั้งโลก บังคับให้เราทุกคนต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและการทำงานแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือ VUCA เนี่ยมันต่างจาก disruption นะครับ disruption มันเหมือนการกดปุ่ม reset ทุบทิ้ง แล้วก็สร้างใหม่ แต่ VUCA เนี่ยมันคือความผันผวนที่มันไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ เหมือนเรายืนอยู่กลางทะเลที่คลื่นซัดเข้ามาเรื่อยๆ แบบไม่รู้จบ ไม่รู้เลยว่าลูกต่อไปจะใหญ่แค่ไหน จะมาเมื่อไหร่ เอาล่ะ พอเข้าใจปัญหาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีล่ะคำตอบก็คือ เราต้องเริ่มจากการสร้างภูมิคุ้มกันส่วนบุคคลขึ้นมาครับ ภูมิคุ้มกันที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องของสุขภาพกายนะครับ แต่มันคือความแข็งแกร่งทางจิตใจ ความยืดหยุ่น แล้วก็ความพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอเลย นี่คือทักษะที่สำคัญสุดๆเลยครับ ที่จะทำให้เรายืนหยัดแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าได้ในโลกยุคนี้ แล้วไอ้ภูมิคุ้มกันที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ก็ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างเช่น พนักงานธนาคารที่วันหนึ่งลุกขึ้นมาเรียนรู้ จนกลายเป็นช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์เก่งๆ หรือพนักงานสายการบินที่ผันตัวมาเปิดร้านขายอาหาร แล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวนะครับ แต่กลับภูมิใจในความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการเปลี่ยนมุมมองจากที่เคยรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจที่ต้องเปลี่ยนอาชีพ มาเป็นการภาคภูมิใจที่เราสามารถปรับตัวได้ เราสามารถสร้างเส้นทางใหม่ ๆ ให้กับตัวเองได้เสมอ เรื่องนี้มันยังสะท้อนให้เห็นภาพวิวัฒนาการของทักษะที่จำเป็นของมนุษย์เราเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยเราจะคิดกันมากเรื่อง IQ หรือความฉลาดทางสติปัญญา พอมายุคถัดมา เราก็พูดถึง EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ แต่ในโลกยุค VUCA แบบนี้ครับ ตัวที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็น AQ หรือ Adversity Quotient ซึ่งก็คือความสามารถในการเผชิญหน้าและก้าวข้ามอุปสรรคไปให้ได้นั่นเอง การปรับตัวที่ว่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระดับบุคคลเท่านั้นนะครับ แต่มันส่งผลกระทบไปถึงระบบที่ใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของการศึกษา ถ้าลองเอามาเทียบกันเนี่ยเห็นภาพชัดเลยครับ โมเดลเก่าๆที่เราคุ้นเคยคืออะไร เรียนให้จบ หางานดีๆทำ ทำไปยาวๆจนเกษียณตอน 60 จบ แต่ในโลกยุคใหม่ ลืมภาพนั้นไปได้เลยครับ การเรียนรู้ต้องเกิดขึ้นตลอดชีวิต เราต้องพร้อมที่จะ reskill หรือ upskill อยู่เสมอ เพื่อรับมือกับอาชีพใหม่ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจุดโฟกัสก็เลยเปลี่ยนไปครับ จากเดิมที่ใบปริญญาคือเป้าหมายสูงสุด ตอนนี้สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ทักษะที่เรามีติดตัวว่าเราทำอะไรได้บ้าง อาจจะพูดได้ว่าใบปริญญามีวันหมดอายุครับ แต่ทักษะเนี่ยคือสกุลเงินที่ใช้ได้เสมอ ดูอย่างในอุตสาหกรรมใหม่ๆ สิครับ อย่างพวกหุ่นยนต์หรือ AI เขาต้องการคนที่ทำงานได้จริง มีทักษะที่จำเป็น มากกว่าแค่คนที่มีใบปริญญา เด็กที่จบสายอาชีพมา มีฝีมือ ก็สามารถเข้าทำงานได้ทันทีเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่วัดคุณค่าของคนจากความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียว แม้แต่ระบบอุดมศึกษาเองก็กำลังปรับตัวครั้งใหญ่เลยครับ จากเดิมที่เคยมีกรอบเวลาเรียนที่ตายตัว ตอนนี้ก็กำลังจะถูกยกเลิก เพื่อเปิดทางให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ธนาคารหน่วยกิต ที่เราสามารถเอาประสบการณ์ทำงานมาเทียบโอนเป็นหน่วยกิตได้ทำให้การเรียนรู้กับการทำงานมันหลอมรวมเป็นเรื่องเดียวกันอย่างลงตัวเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นภาพรวมของโลก VUCA แล้วก็แนวทางการปรับตัวกันมาทั้งหมดแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คงต้องย้อนกลับมาที่ตัวเราแต่ละคนนี่แหละครับ ข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ การปรับตัวมันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสำหรับทุกคน ทุกองค์กรและทุกระบบในสังคม ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ตาม คำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดกันนะครับก็คือ ในเมื่อเราก็รู้แล้วว่าอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย แล้ววันนี้ล่ะ เราได้เริ่มสร้างภูมิคุ้มกันของตัวเอง เตรียมพร้อมรับมือกับคลื่นลูกต่อไปที่กำลังจะมาแล้วหรือยังครับ